สวัสดีครับ อันนี้ก็ สุ เดชณรงค์สันโนนะ อันนี้ออกมาของมาส่งนะครับ อันนี้ก็ ผมสั่ง อาร์ โอ จี นะ อาร์ โอ จี ตัวโฟนนะ มือถือนะ ตัวนี้ก็ผมได้มาในราคา หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะครับ พร้อมพัดลมด้วย ก็คือผมเอามาไว้เล่นเกมนะครับ อาร์ โอ จี นะ ของหนาอยู่นะ อาร์ โอ จี Phone เนี่ย ตัวนี้เป็น ศูนย์หก ชิป เครื่องหนาดี เครื่องมันสวยดีนะ หนาดี อื้อหือ หนาพึบเลยเครื่องเขา น่าเป็นที่ฟิล์มนะอันนี้ โอเค ใช้งานได้ แบตเหลือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะ ใช้งานได้อยู่ ก็มีตัว Airing อ๋อ เก็ตละ คือเปลี่ยนปุ่มแล้วก็น่าจะใช้งานได้ปกติ สวยอยู่นะครับ แต่ แล้วก็มีพัดลมข้างหลังนะ เก็ตเลยว่าทำไมเขาปล่อยมาในราคานี้นะ เพราะว่า นี่ก็เป็นพัดลมข้างหลังของเขานะครับ เวลาใส่ก็ใส่ประมาณนี้ ปึ๊บ ปึ๊บ อ่า โอเค นี่มันจะเป็นแสงนี้ โอเค พัดลมนะ โอเค ประมาณนี้นะครับ โอเค